สวัสดีครับวันนี้ มารีวิวช็อกโกแลตจากสวิตเซอร์แลนด์ ผมจะชิมเป็นชิ้นนี้ก่อนนะครับเริ่มเลย ตัวนี้อร่อยมากเลยครับต้องไปหาซื้อก็ดูนะครับ แล้วต่อไปเป็นรสนี้ครับ รสอัลมอนด์ รสเมื่อกี้เป็นรส คาราเมลครับ อันต่อไป รส อัลมอนด์ กินเลยครับ ต่อไปเป็นรสเฮเซลนัทครับกินเลยครับ ต่อไป เป็นรสนมครับกินกันเลยครับ อร่อยมากเลยครับต่อไปเป็นรส ช็อกโกแลตชิพครับกินกันเลยครับ ต่อไปเป็นรส original ครับ กินเลยครับ นี่ครับ ต่อไปเป็นรส วานิลาครับกินกันเลยครับ นี่ครับกินกันเลยครับ อร่อยมากครับบ๊ายบายนะครับ